ซิวเสร็จแล้วทุกคนเนี่ย สุกแล้วค่ะ เจ๊ต้องเอาไปวางทับกับอันนี้ไม่ได้ เพราะว่า มันจะไหม้ก่อนใบตองจะไหม้ก่อนก็เลยเอาตัวนี้มาลอง เสร็จแล้วจ้าทานได้ค่ะ ก็จะมา เตรียมเครื่องแกง มีใบผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลัก จะทำ ห่อใบตอง เดี๋ยวจะมาตำพริกกันนะคะไปย่างห่อหมกปลาซิวแล้วทุกคน ก่อไฟย่างห่อหมก ย่างแล้วพี่น้องห่อหมกปลาซิว เดี๋ยวเจ๊จะเอานี่อบเอาไว้นะ เนี่ยฝาหม้ออบเอาไว้ อบเอาไว้ให้มันละอุ